ฟังด่วนท่านผู้ชมสรุปรอบนี้รับรายละ 1,200 บาท อัปเดตข่าวดีขยายเพิ่ม รับสูงสุดรายละ 2,100 บาท เงินอะไร รีบฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 21 มิถุนายน 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้นะคะแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องสำหรับกำหนดการจ่ายเงินนะคะซึ่งอัปเดตล่าสุดข่าวดีเลยนะคะจะได้รับสูงสุดรายละ 2,100 บาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็จะเป็นการจ่ายเงินรวดเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครจะได้รับเงินในส่วนตรงนี้บ้างต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเดี๋ยวเรามาฟังข่าวดีพร้อมๆกันเลยนะคะซึ่งจากก่อนหน้านี้นะคะสืบเนื่องมาจากทางรัฐบาลได้มีการ แจ้งข่าวสารนะคะว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะซึ่งจะได้รับสูงสุด3เดือนเท่านั้นนะคะสำหรับสิทธิย้อนหลังก็รอบนี้นะคะรอบที่จะถึงนี้ในวันที่1กรกฎาคม2566นี้นะคะจะได้รับสูงสุดรายละ 1,200 บาทนั่นเองในกลุ่มที่ได้รับเงิน 1,200 บาทนั้นเป็นกลุ่มที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคมถึง 26 มิถุนายนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติแล้วหรือกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านแล้วนะคะให้ไปยืนยันตัวตนนะคะภายในวันที่ 26 มิถุนายนนี้จะได้รับเงินสูงสุดนะคะ 1,200 บาทคือได้รับสิทธินะคะย้อนหลัง 3 เดือนของเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนรวมไปถึงเดือนกรกฎาคมด้วยเดือนละ300ก็สูงสุดรับ 1,200 บาทซึ่งก่อนหน้านี้แจ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะว่า ตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไปจะไม่ได้สิทธิ์รับเงินย้อนหลังแล้วนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังแจ้งแบบนั้นและล่าสุดเมื่อวันนี้นะคะ ก็ได้มีการอัปเดตข่าวดีนะคะ ทางกระทรวงการคลังขยายเวลาเพิ่มนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ยื่นอุทธรณ์ผ่านนั่นเองค่ะสำหรับผลการยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ประกาศไปตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2566 นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ หากใครยื่นอุทธรณ์แล้วตรวจสอบการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์แล้วผ่านนะคะ ก็แน่นอนนะคะ จะมีสิทธิได้รับเงินสูงสุดถึง 2,100 บาท แต่จะได้รับยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลย ผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์นะคะ ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 12 มิถุนายนถึง 26 มิถุนายน 2566 กลุ่มนี้แน่นอนนะคะ เริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ ได้รับรอบนี้คนละ 1,200 บาท คือย้อนหลัง 3 เดือนตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนใครที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคม เริ่มใช้สิทธิ 1 สิงหาคม 2566 จะได้รับสิทธิย้อนหลัง 4 เดือนนะคะ ก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม และได้รับของเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ หากใครยืนยันตัวตนวันที่ 27 กรกฎาคม ถึงวันที่ 26 สิงหาคมนะคะ จะเริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 กันยายน 2566 กลุ่มนี้ได้รับสิทธิเงินย้อนหลัง 5 เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคม และได้รับของเดือนกันยายนด้วยนะคะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ได้รับสูงสุดเลยนะคะ กลุ่มนี้เลยค่ะ กลุ่มที่ไปยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2566 ถึงวันที่ 26 กันยายน 2566 กลุ่มนี้เริ่มใช้สิทธิในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะ ซึ่งแน่นอนได้รับนะคะ สิทธิเงินย้อนหลังค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคถึง 6 เดือนนะคะ ก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ สิทธิย้อนหลัง 6 เดือนรวมของเดือนตุลาคมด้วยก็เป็น 7 เดือนนะคะ ก็ได้รับเดือนละ 300 บาท 7 เดือนโอนรวดเดียวเลย ก็สูงสุดรับที่ 2,100 บาทค่ะ และแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหากท่านได้รับเงินจ่ายเข้าแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนเท่านั้นสำหรับบัตรคนจนนะคะ สิทธิค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไม่สามารถสมทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นั่นเองค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน 2566 เป็นต้นไปนะคะ และเริ่มใช้สิทธิวันที่ 1 ของเดือนถัดไปนั้น จะไม่ได้รับสิทธิเงินย้อนหลังแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน หากใครมีเวลาผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์กันแล้วก็อย่าลืมไปยืนยันตัวตนกันได้นะคะสำหรับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารข่าวดีล่าสุดให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ที่ผ่านการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติในรอบอุทธรณ์นะคะ เป็นการอัปเดตข่าวสารล่าสุด ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จากก่อนหน้านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทางกระทรวงการคลังแจ้งไว้ว่าให้การสิทธิย้อนหลังนะคะสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ผู้ที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 มิถุนายนเท่านั้นนะคะณตอนนี้ขยายให้ไปจนถึงวันที่ 26 กันยายนเลยทีเดียวนะคะ ทุกท่านยังมีเวลาที่จะไปยืนยันตัวตนนะคะ และหากใครยืนยันตัวตนในช่วงเวลาไหนก็จะได้รับตามที่แจ้งไปนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหากท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ